ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์ Gentlewoman เนาะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้สินค้าแบรนด์ Gentlewoman คือกำลังมามาก คือเราเนี่ยมีกระเป๋ารุ่นที่เป็นรุ่นแบกบ้านแล้วเนาะรุ่นนั้นก็คือแบบว่าฮอตฮิตติดชาร์ตคือใครๆก็รู้จักเนาะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นรุ่นถักแล้วกันเนาะ เป็นรุ่นกระเป๋าถัก คือน้องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคอใหม่มากแล้วก็ยังไม่ได้เป็นคอเก่าเนาะ ไม่ได้เก่ามากเมื่อไม่นานมาเนี้ย นี่คือตอนที่เราเห็นรูปตอนแรกใน IG เนี่ยคือเราแบบว่า F เลยอยากได้มาก คือตอน ที่เราอยากได้ตอนแรกอะเรากดไม่ทันนะ คือแบบว่าน้องหายากมากแล้วคือหมดเกลี้ยงอะวันนั้นที่ออกมา แล้วสุดท้ายเราก็ได้มาคือน้องน่ารักมากเนาะ นี่ด้านในน้องก็จะเป็นนุ่มๆเนาะ เป็นเหมือนกับ นุ่มๆแล้วก็ไม่มีช่อง ซิปก็จะเป็นเขียนว่า Gentlewoman เนาะ เป็น ชื่อแบรนด์ เดี๋ยวเราก็มาใส่ของให้ดูแล้วกันเนาะว่าน้องเนี่ยใส่อะไรได้บ้างเนาะ เริ่มอย่างแรกเลยเนาะเอาเป็น power bank เนาะ แล้วก็อ่ะพัดลมพกพาเนาะคือหนาอยู่นะ แล้วก็เป็นแมสเนาะ แล้วก็กระเป๋าตังค์แล้วกันเนาะใส่เหรียญ คือปกติเราเป็นคนแบบว่าไม่พกกระเป๋าตังค์นะ แล้วก็ลิปแล้วกันเนาะ คือน้องเนี่ยใส่กระเป๋าตังค์ยาวใส่โทรศัพท์ไปได้อีกเนาะ คือเราเอาโทรศัพท์มาถ่ายอยู่เนาะ คือน้องอะยังมีพื้นที่เหลือนะ สามารถใส่ได้แบบว่า ยาวๆเยอะๆได้เลย คือแบบมาได้เลยนี่เนาะ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากเพิ่มความน่ารักก็อ่ะ หาแบบว่า accessory มาติดเนาะ คือเรารู้สึกว่าน้องอ่ะแบบว่า ไปคาเฟ่เดินถือทางการก็ได้แบบว่าน่ารักอ่ะ เราว่าเหมาะมากนะสำหรับแบบว่า สาวคาเฟ่ <laughs> แต่คือตอนนี้น้องโซเอาแล้วถ้าใครแบบว่าไปเห็นน้องในช็อปอะไรเงี้ยเราบอกเลยนะว่า F เลยน้องหายากมากหรือจะเป็นแบบว่า tag มาติดเนาะ คือแบบว่าถ้าใครเจอก็ F มาได้เลยกด นี่เห็นไหมน้องน่ารักมากดูสิ นี่ ก็ ไปตามกันได้เนาะถ้าใครเจอเนาะวันนี้เราก็มารีวิวให้ดูแล้วกันประมาณนี้เนาะว่าน้องเป็นยังไงใส่อะไรได้บ้างเนาะก็ bye bye เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมเนาะ